สนับสนุนแอดสุดหล่อได้ที่นี่นะครับ
เออ นายหญิงพอแล้วรั่วเฟิงไม่ไหวแล้ว ไว้ชีวิตรั่วเฟิงด้วยเถอะ ไว้ชีวิตพวกเจ้าล่ะมันยังไวไป เจ้าก็ต้องโทษแม่เจ้า ที่ไม่รู้จักสถานการณ์ เออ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  ทำไมทำไมถึงเป็นแบบนี้ หยุดเด้อพอแล้ว องค์หญิงใหญ่เหตุใดต้องตีพี่ชายกระหม่อมด้วย ก็อยู่ในสภาพนี้แล้วท่านพอได้แล้ว รั่วยุน อ้าวคุณชายรั่วยุนข้ากำลังพูดถึงเจ้าเจ้าก็มาพอดี มาได้จังหวะพอดี งั้นวันนี้ข้าจะลบรอยนี่ให้เจ้าก่อนแล้วค่อยไปรายงานทีหลังเป็นไง พอร่างกายไม่บริสุทธิ์แล้วทีนี้เจ้าก็แต่งงานกับข้าได้สักทีนี่ เออเออ รูปร่างคนหนุ่มนี่ช่างยอดเยี่ยมจริงๆนะ เออไม่นะ ไม่ได้ นายหญิง ปล่อยรั่วหยุนไปเถอะ เขายังเป็นเด็กทนไม่ไหวหรอก รั่วหยุนรีบหนีไปเร็วเข้า ทำไม ทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไม หยุดนะ องค์หญิงมีข่าวมารายงานพะยะค่ะ เรื่องอะไร เยี่ยมโอกาสมาถึงแล้ว เสี่ยวไป เจ้าน่ะไปกับข้า ข้ามีภารกิจที่เจ้าทำ ไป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 ไหนหรือไปยังคะ เจ้ากล้ากัดขวางด้วยกับข้ากล้าดีนักใช่ไหม วันนี้ก็จะสั่งสอนเจ้าให้หลาบจำ ให้แม่เจ้าได้เห็นลูกที่แสนดีที่นางให้กำเนิดออกมา เอ๊ะ ข้าแซ่ลีตระกูลเจ้าก็แซ่ลี โอ๊ย <coughs> ข้าต้องกลัวพวกเจ้ากันเหรอ นั่นไม่ใช่องค์หญิงใหญ่กับราชบุตรเขยหรือ คุณชายรองสมุพระหาลักษ์ร่างกายเปลือยเปล่าแฮะ น่าสงสารจังถูกตีจนอยู่ในสภาพนั้น รูปร่างดีจังนะ ท่านพี่ ช่วยเขาด้วยรีบไปช่วยเขาสิ นั่นไม่ใช่กุญแจคนเล็กตระกูลหลี่เหรอ ขอร้องละช่วยเขาด้วย พวกเจ้าไม่เห็นว่าเขาถูกตีหรือไงอะ นั่นน่ะเป็นเรื่องขององค์หญิงใหญ่พวกข้ากัดกล้าก็ไปยุ่งได้ยังไงเอาแม่ <coughs> นั่นนั่นน่ะเป็นเรื่องขององค์หญิงใหญ่พวกข้าจะกล้าเข้าไปยุ่งได้ยังไงอยากตายหรือไงอะนายหญิงอบรมสามีก็เป็นเรื่องปกตินี่จะตกใจอะไรล่ะ จะต้องเป็นเพราะท่านราชบุตรเขยทำผิดถึงได้ถูกตีเช่นนั้น เลิกดูได้แล้วเลิกดูได้แล้วระวังจะถูกลงโทษไปด้วย รีบไปรีบไปไม่ใช่เรื่องของพวกเรา ด้วยก่อนตระกูลหลี่ใครจะกล้ายื่นมือเข้าไปยุ่งล่ะ ทำไม ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ น่ากลัวนะจะต้องหาคนมาช่วยท่านพี่ไม่อย่างนั้นเขาก็ได้ถูกตีจนตายได้ โอ้ย คุณชายรั่วยุนเป็นอะไรไปทำไมถึงได้วิ่งสรีบร้อนเช่นนี้ องค์หญิงสาม องค์หญิงสามขอร้องท่าน ช่วยท่านพี่กันด้วย กระดานข้อความเขียนสิ่งที่คุณอยากบอกกับตัวละครที่นี่หลี่เหยียนอันเตี้ยแล้วยังไงตัวเตี้ยเป็นคนลุกไม่ได้หรือไงฮะ เสี่ยโหเฟยเย่ได้ยินนักเขียนบอกว่าเฟยเย่มีแม่มากมาย เสี่ยเสียนานพวกเจ้ามองข้าหรอวะ อย่าเข้ามานะ หัวเตี่ยน้อยเลิกพูดถึงความงามของร่างกายข้าได้แล้วเรื่องนี้ต้องโทษนักเขียน ไปอวี่นักเขียนบอกว่าอีกไม่นานข้าจะมีบทแล้ว ข้าไม่เชื่อเขาหรอก ให้แม่เจ้าได้เห็นสภาพเจ้าในตอนนี้ไว้ให้ดี เออเออ ให้ตายเถอะ แกเห็นเจ้าก็โมโห ตอนนี้แกเก่งดีขึ้นมาแล้วสินะ ไม่เห็นฉันเป็นเจ้าบ้านแล้วใช่ไหม มาโมโหใส่ฉัน ฉันว่าแกจะอยู่สบายเกินไปละ งานบ้านก็ทำไม่ได้เรื่อง สอนลูกก็ไม่ได้ดี เกิดมาก็ไม่ใช่ลูกชาย นี่มันไร้ประโยชน์สิ้นดี องค์หญิงสามท่านรีบช่วยเดี๋ยวเข้า เขาจะถูกตีจนตายอยู่แล้ว คราเคี่ยนตีบุตรชายสมุอาลักษ์ตามท้องถนน ดูท่าหลีซูหยวนกับสมุอาลักษ์หลีก็กำลังแข่งกันอยู่เหมือนกันสินะ เอ้ยแท้เท้าหลีรู้เข้าคงได้โมโหเป็นแน่ คุณชายรั่วยวนเรื่องนี้ข้าคงยื่นมือเข้าไปยุ่งไม่ได้ ข้าไม่เพียงไม่อาจเข้าไปยุ่งได้แต่ยังจะบอกเจ้าอีกด้วยว่าอย่าบอกคนอื่นเรื่องที่ข้ามาที่นี่ในวันนี้ ข้าขอตัวก่อน อะไรนะ เสี่ยวไปไปตามตามที่ข้าบอก รับทราบขอรับ ข้าคิดว่าท่านจะไม่เหมือนที่ดากษัตริย์คนอื่นๆซะอีก คิดไม่ถึงว่าท่านก็ไม่ต่างกันชั่วช้าไม่ต่างกันคนชั่วไร้ซึ่งศีลธรรม ทำไมพวกท่านเห็นคนใกล้ตายแล้วถึงไม่ช่วย ช่างเถอะกลับไปช่วยเองก็ได้ ช้าก่อนคุณชายรั่วยุน แค่องครักษ์ที่อารักขาจวนเจ้าก็สู้พวกเขาไม่ได้แล้ว เจ้าเข้าไปขวางตอนนี้ ก็รังแต่จะเป็นการเติมเชื้อไฟเสียเปล่าๆต่อให้นางหยุดลงมือตอนนี้ แต่เจ้าไปให้นางโกรธกลับจวนไปนางก็ยิ่งจะลงมือหนักกว่าเดิม เช่นนั้นชีวิตพี่เจ้ามิต้องยากลำบากขึ้นหรอกหรือไง เช่นนั้นท่านจะให้ข้าทำยังไง จะให้ข้ายืนดูเฉยๆอยู่ตรงนี้หรือไง องค์หญิงแย่แล้วไปค่ะ หูโป เจ้าแอะอะอะไรโวยวายอะไรอะ ไม่เห็นยังไงว่าข้ากำลังยุ่งอยู่ องค์หญิงเกิดเพลิงไหม้ที่หอหนังสือไปค่ะ หนังสือที่ท่านแต่งเก็บอยู่ที่นั่นรีบไปดูเถอะไปค่ะ เออ อะไรนะหนังสือของข้าเหรอ ไม่ได้ไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้นกับหนังสือพวกนั้นไม่ได้ รีบพาข้าไปดูเร็วเรียกทุกคนให้ไปช่วยกันดับไฟ ท่านพี่ ท่านพี่ท่านเป็นไงบ้าง <coughs> ข้าไม่เป็นไร ต้องรีบไปจากที่นี่จะอยู่นานไม่ได้ ท่านพี่องค์หญิงสามที่ช่วยท่านไว้ นางอยู่นี่ ไอ้สวยแล้วเจ้าเด็กโง่เอ้ย เหยียนอันคารวะพี่เขย องค์หญิงสามทำไมท่านยืนห่างสักขนาดนั้น พี่เขยท่านรีบกลับไปหาท่านหมอให้ดูอาการเถอะ เหยียนอันแค่เดินผ่านมาไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นท่านพี่เขยอย่าได้เข้าใจผิดไป รั่วเฟิงขอบพระทัยองค์หญิงสามที่ช่วยเหลือ องค์หญิงทรงวางพระทัยเรื่องวันนี้รั่วเฟิงจะไม่พูดออกไปแม้แต่คำเดียว นายหญิงแค่โกรธเลยมาลงที่รั่วเฟิงก็แค่นั้นรั่วเฟิงชินแล้ว ชีวิตรั่วเฟิงก็เป็นเช่นนี้ หวังเพียงแต่ว่ารั่วหยุนจะได้แต่งงานกับคนที่ดี แต่พี่ท่านพูดอะไรของท่าน ก็ไม่อยากแต่งงานกับใครทั้งนั้น ถ้าแต่งงานแล้วต้องเป็นเช่นนี้มันช่างน่ากลัวเสียเหลือเกิน คุณชายรั่วยุนผู้หญิงทุกคนบนโลกใบนี้เนี่ยไม่ได้เป็นเช่นนี้ทุกคนหรอกนะ เจ้ายังเยาว์วัยทั้งยังรูปโฉมงดงามเจ้าต้องหาผู้หญิงที่เหมาะสมกับเจ้าได้อย่างแน่นอน แม้เป็นใจจะไม่ควรพูดคำนี้แต่ รั่วเฟิง รั่วเฟิงขอร้ององค์หญิงสามแต่งงานกับรั่วยุนด้วยเถอะ ท่านพี่ ท่านพี่ ท่านแม่เองก็มีประสงค์เช่นเดียวกัน ในเมื่อนายหญิงเล็งรั่วยุนไว้แล้ว ก็จะไม่ลามือจากรั่วยุนง่ายๆแน่ ท่านพี่องค์หญิงสามจงมีเมตตามีเพียงท่านที่จะสามารถปกป้องรั่วยุนได้ แม้ว่ารั่วยุนยังเด็กไม่ประสีภาษาแต่เขาก็เป็นเด็กดี เขาจะต้องดูแลรับใช้ท่านเป็นอย่างดีแน่นอน ขอร้องท่านช่วยแต่กับเขาด้วยเถอะ <laughs> ก็ได้ ยังดีที่หนังสือไม่เป็นอะไร โชคดีที่ไม่เผาถึงด้านนี้ พวกเจ้าทำงานกันยังไงฮะอยู่ดีๆทำไมถึงเกิดเพลิงไหม้ได้ เหมือนว่ามีนกตัวหนึ่งบินเข้ามาทำให้เจิงเทียนล้มไปค่ะ อีพวกสัตว์เดรัจฉานน่ารังเกียจ ทำให้เดือตัวข้าเปรอะเปื้อนไปหมดหูโป เตรียมน้ำอาบให้ข้า ไปค่ะ จะให้หลี่เหยียนอันสมความคิดกับหลี่อยู่หนิงไม่ได้ ข้าวางแผนมาตั้งนานหลายปี จะแพ้ไม่ได้เด็ดขาด ข้าจะให้พวกมันต้องชดใช้ เออ เออ เออฝ่าบาท เออฝ่าบาท นานมากแล้วที่ฝ่าบาทไม่ได้มอบความรักให้กระหม่อมเช่นนี้ กระหม่อมมิได้เยาว์วัยดังเช่นแต่ก่อนแล้วฝ่าบาทยังพอพระทัยอยู่หรือเปล่าพะยะค่ะ ในเมื่อเป็นชิงเอ๋อข้าจะไม่พอใจได้ยังไงกัน กระหม่อมได้ยินมาว่า หลังจากที่เซี่ยวหูหลินได้เสียอำนาจทหารฝ่ายเหนือไป ผู้คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็ต่างถูกปลดไปอยู่ชิงโจว แล้วขุนนางต่างก็คับข้องใจแต่ไม่กล้าพูดออกมา อีกทั้งตอนนี้ยังมีพวกองค์รัชทายาทก่อความวุ่นวายในเมืองหลวงอีกด้วย องค์รัชทายาทไม่รู้จักดูสถานการณ์เอาสิ้นเลย เช่นนี้ฝ่าบาทไม่โมโหหรือพะยะคะ กระหม่อมกังวลใจแทนเสด็จพี่พระมเหสีที่ล่วงลับไปแล้วจริงๆ บังอาจ เออเออเออ เรื่องอำนาจทางการทหารและอดีตพระมเหสีเป็นเรื่องที่คนอย่างเจ้าจะพูดได้กันเหรอ ข้าแค่เจ้าดูแลวังหลัง เจ้ากลับกำเริบเสืบสาน หรือว่าเจ้ากำลังคิดเรื่องเกินตัวอยู่ ฝ่าบาทจงเมตตาด้วยพะยะค่ะ กระหม่อมเพียงคิดว่าเรื่องของกษัตริย์ธิดาเป็นเรื่องในครอบครัวจึงไม่ได้กล้าพูดออกไปเช่นนั้น กระหม่อมไม่กล้าแล้วพะยะค่ะ เอาใหม่ กระหม่อมไม่กล้าแล้วพะยะค่ะ ถ้าข้าได้ยินเรื่องพวกนี้อีกแล้วก็ ต่อไปเจ้าไม่ต้องมาปฏิบัติข้าอีก พะยะค่ะ จิงเอ๋อไม่กล้าแล้ว พระอัครชายาเตรียมเกี้ยว ยีแกนี่ลงมือหนักจริงๆ ปฏิบัติแต่ละครั้ง ข้านี่เจ็บเนื้อเจ็บตัวไปหมด อดทนไว้ ต้องอดทนไว้ อดทนมาตั้งนานหลายปี ขอแค่ยีแกนี่ตาย ดีจูยวนก็จะได้ขึ้นครองราชย์ข้าก็จะได้เป็นพระพันปี หุบปากอย่าส่งเสียงดัง ที่เอาตัวข้าออกไป เอะเสียงดังอะไรกัน หนวกหูจนข้าปวดหัวไปหมดแล้ว พระอัครชายาคือว่าพระสนมมู่จะเข้าเฝ้าฝ่าบาทไหมคะ เจ้าบ้านี่อีกแล้วเหรอ ลากตัวออกไป เนาะรีบช่วยข้าเดี๋ยวเข้า เจ้าทำอะไรนะ ปล่อยข้าสกปรก ข้าต้องการพบฝ่าบาท ข้ามาปฏิบัติฝ่าบาท พระสนมมู่บิดาขององค์หญิงใหญ่ ข้าไม่ได้เข้ารับใช้ฝ่าบาทมานานมากแล้ว เนาะข้าขอร้อง เจ้าให้ข้าได้พบเข้าฝ่าบาทสักครั้งเถอะนะ <laughs> ปฏิบัติกันเลย พี่มูเจ้าก็เป็นแค่ชายแก่คนหนึ่งจะปฏิบัติฝ่าบาทยังไง หรือว่า จะใช้ปากสกปรกของเจ้าเลย เออ <coughs> วันนี้ทั้งโชคร้ายจริงๆไม่เป็นจะถูกฝ่าบาทตำหนิยังต้องมาเจอคนบ้าอย่างเจ้าอีก ถ้าไม่ใช่เพราะฝ่าบาทเห็นว่าเขาน่าสงสารคอยปกป้องเขาแล้วก็ ข้าโยนเขาให้เป็นอาหารสุนัขไปนานแล้ว ยังรีบลากออกไปอีกเลย เพคะ ท่านพี่มาได้ยังไง หยวนชิงช่วยดูของที่อยู่ด้านนอกหน่อยสิ ของพวกนี้คือ ของพวกนี้คือสินสอดของใครเหรอ ของหลี่เหยียดอันที่มาสู่ขอรั่วยุน น่าสนุกดีนี่ ก่อนหน้านี้ฝ่าบาทตรงประทานสมรสให้นางไม่ได้ปฏิเสธไปแล้วหรอกหรือ เหตุใดถึงได้เปลี่ยนใจซะล่ะ เรื่องนั้นข้าก็สงสัยอยู่เหมือนกันหลี่เอียนอันคนนี้เริ่มมีอำนาจขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่ตระกูลหลานได้กุมอำนาจทหารฝ่ายเหนือ ไม่รู้ว่านางกำลังคิดอะไรอยู่ ไม่รู้ว่าตอนนี้ในใจนางคิดอะไรอยู่ถึงได้มาสู่ขอรั่วยุน ข้ารู้ว่าท่านพี่ จะเหลือทางเลือกสุดท้ายไว้ แต่ท่านเคยคิดหรือไม่ว่าเราลงทุนกับหลี่อยู่ซวนไปมากขนาดนี้แล้ว ตอนนี้หากไปเข้ากับหลี่เยียนอัน หลี่ซูยวนจะยอมงั้นเลย หยวนชิงอย่าคิดว่าหลี่อยู่ซวนชนะและเจ้าจะได้ขึ้นเป็นพระพันปี ข้าได้ยินข่าวมาว่าเมื่อวานหลี่อยู่ซวนตบตีรั่วเฟิงกลางถนน เห็นได้ชัดว่านางกำลังข่มขู่พวกเราอยู่ ช่างเสียหน้าตระกูลหลี่เสียจริงๆ อีกอย่างเจ้าลืมไปแล้วหรือว่าบิดาของหลี่อยู่ซวนนะยังมีชีวิตอยู่ ไม่ว่าตอนนี้จะเป็นบ้าก็ตาม แต่หากฝ่าบาทมิให้เขาตาย เขาก็ยังต้องมีชีวิตอยู่ เมื่อถึงตอนนั้น ใครจะได้ขึ้นเป็นพระพันปีก็ยังไม่อาจรู้ได้ แต่บิดาของหลี่เหยียนอันได้จากไปแล้ว ในวังนอกจากเจ้าที่เป็นพ่อบุญธรรมก็ไม่มีใครที่น่าพึ่งพาได้อีก ที่ท่านพี่พูดก็ถูก ก็จะกลับไปคิดทบทวนให้ดี ไม่ช้าก็เร็วก็จะต้องจัดการกับตะเก๋มู่เหยียนนั่น เอ้ยทำไมนายหญิงยังไม่กลับมาอีกอ่ะ นั่งรออยู่ที่นี่มาหนึ่งชั่วยามแล้วนะ ก็สัญญากันไว้แล้วว่าวันนี้จะรีบกลับมาหาข้านี่ ท่านรองราชบุตรเขยองค์หญิงอาจรุ่งยุ่งอยู่ก็ได้ เจ้าอู้ไปกันเถอะพวกเราไปรอต้อนรับองค์หญิงที่นอกจวนกัน